สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ซี จี Advance วัสดุก่อสร้าง เอส ซี จี สิงห์คอร์ปอเรชั่น สินเชื่อบุคคล Promise
ช่วงที่สามสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สี่ จี Advance นะครับ คุณผู้ชมยังอยู่ในรายการจันทร์พันดาวในรอบ หนึ่งแสน บาท ตอนนี้เราออกอากาศกันแบบสดๆนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมครับ ดูแล้วจะต้องหยิบโทรศัพท์มือถือของท่านขึ้นมา แล้วโหวตให้กับนักสู้ชีวิตที่ท่านชื่นชอบนะครับ ไม่ฉะนั้นแล้วอาจจะไม่ทันก็ได้นะครับ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ผมจะทำการปิดโหวตแล้วนะครับ และช่วงนี้เป็นเรื่องราวของผู้เข้ารอบท่านสุดท้ายครับ เชิญชมครับ
ชื่อจริงนายประกรณ์เกียรติปั้นลาภ อาชีพช่างตัดผม พอดีแม่ตอนนี้แม่กับน้องลำบาก พอดีน้องประสบอุบัติเหตุซึ่งเสียดวงตา โดนรถชนรถชนแล้วหนี ก็มีคนโทรมาบอกว่าน้องโดนรถชนที่โรงพยาบาลเราก็ไม่คิดว่าจะเป็นเยอะ ก็พบแบบว่าหน้ายุบเข้าไปข้างหนึ่งตาปิ้นออกมา
คือชนหนักมากนะน่ะ
ครับหนักมากแล้วก็ขาหักสองท่อน
ถ้าสมมติคุณมินได้เงินหนึ่งแสนจริงๆคุณมินจะเอาเงินไปทำอะไรครับ
ก็อยากทำให้แม่อยู่เป็นความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้ทำห้องนอนหรือว่า เตียงนอนอะไรที่มันดีกว่านี้ แล้วก็เก็บไว้รักษาน้อง
เธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม ที่จะเต็มใจรับรักจากชายอย่างฉัน
ขอต้อนรับคุณประกรณ์เกียรติปั้นลาบหรือพี่มินหมายเลข สิบห้า นะครับ สวัสดีครับพี่มินครับ หลังจากเทปออกอากาศไปบอกว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากได้กำลังใจขึ้นมาเยอะเลย
เยอะมากครับ
เป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เวลาเดินไปไหนก็มีคนให้กำลังใจแล้วก็มีคนขอถ่ายภาพด้วย
ครับแต่แน่นอนครับพี่มินต้องขออนุญาตถามถึงอาการของ พี่จิ๊บเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้หมออีกสองเดือนหมอนัดผ่าตัดใหญ่เราก็จะใส่ตาเทียมให้เขาดีขึ้นเยอะแล้วล่ะ
ครับ ขออนุญาตพูดคุยกับพี่จิ๊บนะครับพี่จิ๊บครับวันนี้เป็นเป็นรอบ
ครับ
สด หนึ่งแสน บาทนะครับพี่จิ๊บมีอะไรอยากจะพูดกับพี่ชายของเราคนนี้ไหมครับ
ก็อยากให้พี่แบบสู้ค่ะแบบเพื่อน้องเพื่อแม่เพื่อคนที่เขาอยู่ข้างหลังนะคะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพี่จิ๊บด้วยนะฮะ เอาละครับพี่มินครับวันนี้ถ้าได้เงิน หนึ่งแสน บาทไป พี่มินจะเอาไปทำอะไรครับ
อันดับแรกเลยจะให้แม่ครับ
เป็นกำลังใจให้กับพี่มินด้วยแล้วกันนะครับด้วยการพิมพ์หมายเลข สิบห้า นะครับและส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด แปดแปดแปด อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราออกอากาศกันแบบสดๆพี่มินครับจะร้องเพลงอะไรครับในค่ำคืนนี้
น้ำตาอีสานครับ
น้ำตาอีสานเป็นกำลังใจให้กับพี่มินด้วยครับเชิญครับ
ดิน แย่ แตกระแหง ต้นใบไม้ เฉาแห้ง แรงไม้ มี ฝืนมองไรนา น้ำตาปรี ไม่มีน้ำจะทำนา โทเวนบันดาล ให้ชาวอีสานสะอื้น กลืนกลำอุลา ไรปอแห้งตายโอนายข้า โปรดเมตตาช่วยเหลือคนจน ทน อยู่ สู้ชะตา เพื่อนพี่น้องไทยข้า โปรดปราณี ขอเพียงข้าวเกลือช่วยเหลือที ไม่มีแล้วข้าวจะกิน น้ำตา คนไทย นี่ชาวอีสานร้องไห้ เลือดใจหลั่งริน แม้นชีพมาลาย นอนใต้ดิน ช่วยฝังดินนึกว่า เอาบุญ
ไปที่น้องบิ๊กก่อนเลยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม พี่มินเป็นคนมีมี character ที่ชัดเจนมากเลยนะครับพอยิ่งร้องเพลงยิ่งชัดหนักเลยทีนี้
ครับ อืม
มีลูกเล่นแบบเล่นหูเล่นตาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ผมว่า เจ๋งดีนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับพี่มินหมายเลขสิบห้าครับผม
ขอบคุณมากครับน้องบิ๊ก เชิญน้องไอซ์ครับเชิญน้องไอซ์ครับ
ร้องเพลงเพราะมากเลยค่ะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทางบ้านด้วยนะคะ ขอให้พี่หายเร็วๆนะคะ ขอให้ผ่าตัดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายให้หายเจ็บแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องไอซ์ครับ
ฟินมาก
ไปที่พี่ยงก่อนเลย
ฟินมากเลยมินวันนี้ต้องขอบอกว่า เขาเป็นคนที่มีน้ำเสียงที่ที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็มีลูกนาสิกที่เพราะมากๆคุณเป็นศิลปินได้อย่างภาคภูมิใจเลยนะครับก็เป็นกำลังใจคุณแม่แล้วก็น้องสาวด้วยครับน้องมินครับหมายเลขสิบห้าเชียร์เยอะๆนะครับผม
ขอบคุณครับพี่ยงครับ โอ้ยเชิญพี่ไฮายครับ
ดีใจด้วยนะคะที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าวันนั้นนะร้องร้อง
ครับ
ร้องไม่ได้ดีอย่างนี้วันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีที่สุดของพี่และดีแบบนี้ตลอดไปนะคะขอให้โชคดีค่ะพี่มินหมายเลขสิบห้าค่ะคุณผู้ชมโหวตมาให้กำลังใจเขาเยอะๆค่ะ
ขอบคุณครับพี่ไฮายครับ เชิญพี่เอกครับ
ต้องบอกว่าวันนี้ร้องเพลงดีมากแล้วมีความเพราะ
ครับ
มีมีลูกเสน่ห์อยู่ข้างในเยอะคือถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อวันนั้นอ่ะคนละคนเลยนะมินมินมีองค์ความรู้ของมินก็คือเรื่องเป็นช่างตัดผมและมีสิ่งที่เป็นรองลงมาก็คือพรสวรรค์ในการร้องเพลงไปคิดต่อยอดสิสิ่งที่พูดของมินเนี่ยยังเป็นวันโน้นวันหน้าแต่วันนี้ช่วยโหวตให้มินด้วยนะครับหมายเลขสิบห้าครับ
นี่แหละฮะ
ค่ะ อวยพร
พี่มินครับแน่นอนในรอบ หนึ่งแสน บาทตอนนี้ครับมีโอกาสให้พี่มินนั้นขอคะแนนจากคุณผู้ชมได้เลยครับ
ขอคะแนนโหวตให้ผมด้วยนะครับ หมายเลข สิบห้า ครับ รอบสุดท้ายผมจะเอาเงินแสนไปให้แม่ครับ
และนี่คือพี่มินหมายเลขสิบห้านะครับคุณผู้ชมครับ ย้ำอีกครั้งนะครับตอนนี้เราออกอากาศกันแบบสดๆในรอบ หนึ่งแสน บาทตอนนี้นักสู้ชีวิตที่ผ่านเข้ารอบนั้นครบหมดทุกคนแล้วผมย้ำอีกครั้งนะครับอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ผมจะทำการปิดโหวตเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณผู้ชมนะครับสามารถหยิบโทรศัพท์มือถือของท่านขึ้นมาแล้วโหวตให้กับนักสู้ชีวิตที่ท่านชื่นชอบนะครับถ้าต้องการโหวตให้กับพี่โชคให้พิมพ์หมายเลขสิบเอ็ดน้องเนตรหมายเลขสิบสามน้องเบ้นหมายเลขสิบสี่และพี่มินหมายเลขสิบห้าแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด แปดแปดแปด นะครับเอาละครับขอให้โชคดีนะครับเชิญพี่มินไปพักผ่อนได้ก่อนเลยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับและช่วงนี้เป็นช่วงข้อคิดคำคมนะครับให้คุณผู้ชมนั้นร่วมสนุกกับทางรายการนะครับถ้าได้รับการอ่านออกอากาศจะได้รับของรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามาในวันนี้นะครับคือคุณสมพิษบุญยอดนะครับจากกรุงเทพมหานครนี้เองนะครับเขียนเข้ามาว่า จะตกต่ำด้อยค่าอย่าท้อแท้ จะอ่อนแอเหนื่อยล้าอย่าสิ้นหวัง แม้วันนี้แรงถอยด้อยกำลัง ชีวิตยังคงอยู่สู้ต่อไปนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับ และในวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับสองศิลปินดาราของเราที่มาให้กำลังใจนะครับขอขอบคุณน้องบิ๊กและน้องไอซ์มากๆเลยนะครับขอบคุณครับ เอาละคุณผู้ชมครับอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้คุณผู้ชมก็ได้ทราบแล้วนะครับว่าในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้คว้าเงินรางวัล หนึ่งแสนบาทไปทั้งหมดอยู่ในมือของคุณผู้ชมแล้วช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อในรายการจันทร์พันดาวครับ